ปี 1788 สมัยของพระเจ้าจอร์จที่ 3 กองเรือจากอังกฤษเดินทางมาถึงอ่าวบอทานี ทวีปออสเตรเลียในเดือนมกราคม โดยหมายจะใช้เป็นที่เนรเทศนักโทษให้มาอาศัยอยู่ในดินแดนแห่งนี้ เหตุการณ์นี้ครับไม่ต่างกับครั้งที่ชาวสเปนยกกองเรือไปพิชิตชาวพื้นเมืองบนแผ่นดินอเมริกา หลังจากตั้งอาณานิคมได้สำเร็จ อังกฤษก็เริ่มดำเนินการพาณิชย์ไปพร้อมๆ กับการเริ่มต้นของยุคค้าทาส โดยความต้องการแรงงานทาสจากยุโรปก็เพิ่มขึ้นตามลำดับ ชาวพื้นเมืองแอฟริกัน แถบหมู่เกาะแปซิฟิก และรวมถึงชาวออสเตรเลียพื้นเมือง ถูกส่งขึ้นเรือไปขายยังอเมริกาและยุโรปทำให้ในศตวรรษที่ 18 ท่าเรือเมอร์ซีไซด์แห่งเมืองลิเวอร์พูลกลายเป็นตลาดค้าทาสที่คับคั่งที่สุดในยุโรป ในปี 1807 วิลเลียม วิลเบอร์ฟอร์สผู้ซึ่งเป็นสมาชิกรัฐสภาของอังกฤษที่อายุน้อยที่สุดในเวลานั้น ได้ผลักดันและเสนอญัตติเพื่อยกเลิกกฎหมายการค้าทาสที่มีอยู่ในอังกฤษ จนกระทั่งอังกฤษประกาศให้การค้าทาสเป็นสิ่งผิดกฎหมาย